ในมุมมืดของห้องศิลป์มีสิ่งมีชีวิตที่ถูกลืม ซากิ มนุษย์เปลือกหอย เฝ้ารอใครสักคนมาพบมัน
ซากิ วาตาชิ วาคิมินิมูชุดะ
ยามเช้าตรู่ ซากิตื่นก่อนเสมอ แสงรุ้งสาดผ่านหน้าต่าง กระทบเงาเปลือกหอยบนเสื้อคลุมของเธอ ชูกังเดินเข้าครัว เสียงกาต้มน้ำเดือด เขาเทกาแฟดำใส่ถ้วย
เข้มกว่าทุกเช้าเลยนะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ที่รัก ซากิยิ้มบางๆ เธอจัดโต๊ะอาหารเรียบง่าย ขนมปัง ไข่ดาว ไม่มีคำพูดอื่น กาแฟดำสะท้อนใบหน้าของเขา แต่เงาในถ้วยไม่ได้ขยับพร้อมกันอีกต่อไป
もぼじざいまね、いるのかる。
หน้าต่างบานใหญ่เปิดออก เงาสองเงาปรากฏพื้นไม้ของเขาและของเธอ แต่เงาของเขาก็กลับเลือนเหมือนละลายกับแสง เธอไม่สบายหรือเปล่า เสียงซากิ นิ่ง แค่รู้สึกเบา เหมือนกำลังจะโปร่งใส กระจกในห้องรับแขกสะท้อนทั้งคู่ เงาของเขาก็ดูบิดเบี้ยว เหมือนมีรอยร้าวมุกบางๆ เธอแตะกระจก แสงรุ้งไหลผ่านมือเหมือนหายเข้าไป ความทรงจำของเธอเริ่มสะท้อนกลับผิดเวลา ตลอดวัน ซูกังทำงานหน้าจอ เหมือนเงาสะท้อนในจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกๆวัน แต่เมื่อกระพริบตาภาพนั้นหายไป เย็นนั้น เขาเดินกลับบ้านท่ามกลางฝนที่โปรยปรางบาง ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียกเป็นสีมุกอ่อน ทุกก้าวของเขาเหมือนมีใครอีกคนเดินตามอยู่เสมอ
このあたきましたたか。
ซากิยืนรอหน้าบ้าน ชุดของเธอเป็นมุกทั้งตัว แสงสะท้อนเล่นระยิบ ซากิ ซากิยิ้ม ฉันทำกาแฟไว้ให้ เธอยื่นถ้วยกาแฟให้เขา แต่มันว่างเปล่า จงตื่นขึ้นมา เพื่อตัวของคุณเอง อย่าเป็นเพียงเงาของผู้อื่น ภาพสุดท้ายในกระจก เงาของซากิไม่ปรากฏตัวอีกแล้ว มีเพียงรอยมุกแตกที่ส่องแสงเบาๆบนพื้น คุณคิดว่าซากิยังมีชีวิตอยู่ไหม กาแฟเย็นแล้วนะ